กันสองคนเนี่ย ยืมไปนอกนะยืมเป็นประตู
ได้กูไปเอง
เฮ้ยเพื่อน เออให้มันเป็นเถอะพี่วันเนี้ย
นี่ไง ต้องเป็นไอ้อุ้ยอะ
ไอ้นอนมาเป็นประตูให้กูนอน
ต้องยืมพี่อุ้ยไปเว้ย
เออยืมยืมพี่ต้นมาไอ้ไอ้นอนกระจอก
เขายืมให้พอดีคน
ไม่ไอ้อุ้ยเป็นกองหลังแล้วมันก็ยืมเป็นนั่นเป็นโก
อันนี้หมายถึงว่าไหน
หมายถึงเนี่ยที่จะลงแมตช์ต่อไปเนี่ย
พี่ต้นโดนล้อด่ากับพี่
ผมเอง
ไม่เขาจะยืมพอดีคนจะได้ไม่ต้องลงแยก
น้องพี่ กลับแล้วเหรอพี่
ไม่ถ้าสมมติว่า
พี่โกะสวัสดีครับพี่ พี่โตสวัสดีครับ
เอ่อถ้าสมมติว่าเจอกันก็ให้น้าไปหาคนอื่นเอา
พี่ตุนกากอะดิยืมพี่กากจะยืมพี่แต่พี่กากมาหน่อย skill ไม่ถึงฝีมือกากเกิน
ถ้ามึงด่าพี่ตุนกลับมึงก็ไม่มีใครเก่งในประเทศแล้วล่ะ
โอ้โหอย่าเพิ่งกลับพี่ลงทีมเราเลยเดี๋ยวเรายืมประตู ทุกทีมโดยเฉพาะเราจะตบทีมพี่ตุนก่อนเลย โดยเฉพาะพี่แบงค์ ถ้าพี่แบงค์หันตูดให้ผมเมื่อไหร่พี่จะโดนผมเย็ดตูดทันที ผมจะเย็ดตูดพี่ตั้งแต่วันนี้
โหอยู่เลยเว้ย
พี่ยิงโคตรสวยยิงใส่พี่พี่โกะอะ
แต่หยุดบอลยังสวยอะ
เออ
เราไม่เจอกันมานานแล้ว <laughs> เราไม่เจอกันมานานมาก
ตัวดีครับพี่ ขับรถดีครับพี่โกะขับรถขับรถดีครับพี่
แต่แค่โกบังกูก็มองไม่เห็นทาง
หึ
ไม่พี่เป็นโรคภูมิแพ้อะ
อีกแล้วเหรอ
ภูมิแพ้พี่โกะอะ
ห้าทุ่มสี่สิบ
ขาตาย
พี่เป็นโรคภูมิแพ้พี่โกะอะ
เจอแล้วขาสั่น
ยาวเลย
แต่ผมอยากยิงพี่ต้นอะใครมั่งอะ
ก็นางงานสองคน
พี่วิยังไม่กลับใช่ไหมพี่ พี่วิพี่วิไม่มีการตอบรับนะ น่าจะหลุดไปแล้ว
อ้าวเมื่อกี้ตัวมันยังแห้งอยู่เลยทำไมอยู่ดีมันเป็นทางหูรูดอะ
ทางหูลูก
ไอ้ที่พูดเสียอะไรอีกเว้ย
ไอ
ชอบชอบไปชอบไปไอ้ไอ้กายล่างเลยเลย
ร่างถังหูลูก
โอ้โหที่หาย
ผมชอบไปกลายร่างทางหูลื่นมากกว่า
ไอ้ร่างนี้โหดที่หาย
ที่ที่ตัวไม่ใช่เหงื่อนะ ชุบน้ำเชื่อม
เออ
น้ำตาล
น้ำเชื่อม
ถ้ามีกายสองคนจะเช็คยังไงว่ากายไหนตัวจริง
ต้องดูกายที่เป็นทางหูลื่นนะไม่ใช่ทางหูลู่ เออ ถ้ากายลื่นอ่ะตัวจริง
อุ้ย
ได้นายกมาแล้วนะแต่ผมตัดเข้า เออ ต่อไปทีมเราใช่ไหมนะ
บอกแล้วอย่าถามหา ทีทีมทีมผมก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ย ทีมพี่กาก ลงไปก็แพ้ไม่ต้องลงหรอก
เดี๋ยวกูเล่นทีมนานกว่าทีมมึงนะ
พอๆกันอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูกอให้ดูว่านับเป็นชั่วโมงเลย
ครั้งก่อนออกสองนาทีเราออกสามนาทีเร็วกว่านะ
ถ้ารวมทุกเกมอ่ะ กูนานกว่าเป็นชั่วโมง
เฮ้ย
อะไรนะ
ฮะ
กูออกสองนาทีมึงออกสามนาที แต่มึงมีนาทีกว่าด้วยนะ
นาทีสี่สิบอ่ะ
วันนั้นมันเป็นเกมฟุต
วันนั้นก็เฮียและวันนี้
วันเนี้ยก่อนที่กูจะโดนสองนาทีอะมึงโดนนาทีกว่าเอง
วันนั้นผมแค่ตัดไวกว่าเราอีกอะ
เก็บแรงไว้วันจริง
ก็มัวแต่เดินโม้ข้างสนามไม่ดูเลยนะยืนร้องไห้อยู่กลางสนามอะ
พี่เท่วันนี้เขาเป็นอะไรวะผมอยู่ซ้ายเขาโยนไปขวาผมอยู่ขวาเขาโยนไปซ้ายกูอยู่กลางโยนไปข้างโยนไปข้าง มึงเห็นเหมือนกูป่ะ เออ แล้วเขาบอกว่าผมอะไม่วิ่งตรงบอลเขาเอ้า นี่กูผิดเหรอเนี่ย
มึงไม่ยอมวิ่งไปตามทิศทางบอล
กูวิ่งไปซ้ายปุ๊บเขาส่งย้อนมาข้างหลังอะไรวะ เนี่ย พาแฟนมามาเร็วก็อย่างเงี้ย เป็นไงอ่ะ มาคนเดียวดิ
ไอ้ไม่เขาไปนี่มาออกกำลังกายมาเขาหมดแรงไปแล้วทีนึง
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าดีแล้วดีแล้วดีแล้ว <laughs> หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า เหลืออีกสองนาที
เป็นไหมเนี่ยพี่เบส เนี่ยเจอทีมพี่ตูนไหว
อะไรเอ่ย มันหนึ่งเท่าไม่ใช่เหรอ
หนึ่งไม่ใช่เหรอ
หนึ่งหนึ่งไอ้ที่นี่เขารีบไปไหนเนี่ยเขาอยู่ในเกมจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์เอาสงสัยแม่งไปชุมน้ำเชื่อมมา
มัน มันหนึ่งเท่านี่ เอาสองลูกแล้วเหรอ แปลว่าที่เห็นไม่ใช่อีกฝั่งโดนอะเด.